สวัสดีครับ ผมอ้นนะครับ จากเพจ เอ็ม จี ฟอร์ ยู นะครับผมแล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับอ้น for Car วันนี้นะครับผมอยู่ที่ลำลูกกาคลองสี่นะครับผมสาขาลำลูกกาคลองสี่ วันนี้นะครับผมจะพาลูกค้ามาชมตัว เอ็ม จี สี่ ผลิตไทยอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับผมอัปเดตในส่วนของ เอ็ม จี สี่ รุ่น X ไปแล้ว วันนี้เรามาดูรุ่น D กันว่ามีอะไรให้บ้างนะครับผมเชิญชมเลยครับ รุ่น D นะครับผลิตไทยเนี่ยมีอะไรให้บ้างนะครับ จุดที่หนึ่งเลยนะครับ จะเป็นส่วนของกระจังหน้านะครับ เป็นแบบ Adaptive นะครับ สามารถเปิดปิดช่องระบายความร้อนได้นะครับ ช่วงด้านหน้าตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้มีให้กับตัวรถนะครับผม แล้วก็อีกจุดที่สองตามมาเลยครับ จุดที่สองนะครับที่ลูกค้าจะได้รับสำหรับรุ่น D นะครับ ผมก็คือนี่เลยที่ปัดน้ำฝนหลังนะครับ ผม แบบนี้นะครับติดตั้งมาพร้อมกับตัวรถนะครับผมที่ลูกค้าถามหาอยู่เนาะ ครับผมสำหรับ จุดที่สามนะครับที่ลูกค้าจะได้รับสำหรับรุ่น D เนาะสังเกตได้นะครับผมว่าภายในของตัวรถเนี่ยเป็นสีดำทั้งหมดนะครับเบาะด้านในก็เป็นสีดำนะครับที่ลูกค้าเห็นอันนี้ผมเปิดให้ดูนะนี่เป็นเบาะผ้าสีดำนะครับสลับด้วยหนังด้านข้างนะครับเดินด้วยตะเข็บด้ายสีน้ำเงินนะครับให้ความเป็นสปอร์ตมากๆเลยนะครับหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับสีขาวนะครับลูกค้าไม่ต้องเปลี่ยนหลอดแล้วนะตัวนี้ให้กับตัวรถเลยนะครับสำหรับรุ่น D ถือว่าคุ้มค่าเลยนะครับผม สำหรับ จุดที่สี่นะครับเมื่อกี้สามเนาะอันที่สี่นะครับ ที่ให้มานะครับเป็นหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วนะครับพร้อมฟังก์ชัน Apple CarPlay และ Android Auto แต่รุ่น D พิเศษนิดนึงนะครับลูกค้า เขาให้กล้องมองหลังมาด้วยนะครับพร้อม เซ็นเซอร์กะระยะนะครับเห็นไหม รุ่น D นี่คุ้มค่ามากๆส่วนราคาเดี๋ยวผม แจ้งท้ายคลิปดีกว่านะครับผมอันนี้ให้ดูรถก่อนเนาะว่ามีอะไรให้บ้างสำหรับรุ่น D จุดที่ห้านะครับที่ลูกค้าจะได้มานะครับผมนี่เลยมือจับราวหลังคานะครับสามตำแหน่งเลยนะครับตรงนี้มีให้และเพิ่มเติมมาพิเศษนะครับที่ ลูกค้าเนี่ยมองข้ามไปนี่เลยครับ หมอนพนักพิงศีรษะนะครับผม แถวกลางนะครับซึ่งตัวเก่าเนี่ยตัวผลิตนำเข้านะครับมันไม่มีให้นะตัวนี้ผลิตไทยมีให้นะครับผมโอเค จุดที่หกนะครับลูกค้าได้สิ่งที่เพิ่มเติมมาก็คือจุดวางแก้วนะครับตัวนี้สามารถวางเยติได้นะครับอันนี้ผมลองให้แล้วนะครับตัวนี้คุ้มค่ามากๆมีทั้งซ้ายและขวาให้เลยนะครับ ครับผมสำหรับเจ้า เอ็ม จี สี่ รุ่นดีนะครับพิเศษมากๆนะครับเรามี Home Charger ให้ลูกค้าด้วยนะครับผมพร้อมติดตั้งฟรีนะครับผมถึงหน้าบ้านนะครับแล้วก็สายชาร์จฉุกเฉินนะครับแบบกระเป๋าตัวนี้ทรงใหม่สวยน่ารักดีนะครับผม เผลอๆอาจจะไปใช้อย่างอื่นได้อีกนะโอเคแล้วก็ส่วนโปรโมชั่นนะครับสำหรับรุ่นดีนะครับผมอ่ะผมแจ้งนิดนึงราคานะครับสำหรับรุ่นดีนะครับ เจ็ดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาทฟรีอย่างที่เห็นนะครับพร้อม Home Charger ให้นะครับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมของแถมคุณภาพมากมายนะครับผมฟิล์มเซรามิกนะครับที่เราติดตั้งให้ลูกค้านะครับแล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายอย่างเช่นชุดแต่งนะครับหรือลูกค้าจะเลือกรับเป็นประตูท้ายไฟฟ้าแบบนี้แบบ kick sensor ก็ได้นะครับผมอันเนี้ยให้ทักหาอ้นได้เลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับเจ้า เอ็ม จี สี่ รุ่นดีนะครับผมผมขอย้ำนิดนึงนะครับราคาของเขาค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาทให้แบบนี้นะครับผมพร้อมติดตั้ง Home Charger ให้ฟรีและพิเศษสุดๆนะครับสำหรับโปรพิเศษสำหรับผมนะครับลูกค้าเลือกรับชุดแต่งได้ทั้งหมดสี่ค่ายนะครับไม่ว่าจะเป็น S Sporty นะครับผมซันโตนะครับ Amortis นะครับหรืออีกค่ายหนึ่งเลยนะ วันลิก <laughs> โอเคสี่ค่ายนี้ลูกค้าเลือกได้ครับผมแถมให้ฟรีๆนะครับผมแล้วก็พิเศษจริงๆนะครับลูกค้าโปรดีมีฟรีดาวให้สามารถยื่นดาวให้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นนะครับ ราคา เจ็ดแสนเก้าพันเก้าร้อย เก้าร้อย บาทนะครับฟรีโปรโมชั่นตามนี้เลยติดต่อผมได้เลยนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สอง สี่ หก เก้า สี่ สี่ เซลอ้นครับผมหรือช่องทางนะครับเพจ เอ็ม จี โฟร์ ยู และช่องทาง YouTube นะครับอ้น for Car กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะมีรุ่นไหนมารีวิวโปรดติดตามด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ